พักเหนื่อยนิดหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเพลงตอนนี้ ช้าๆซึ้งๆกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับคนที่ มีความรักนะ เรามาฟังเพลงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวเรามีสะพ้ายด้วย ไม่แก้หน่อยเหรอสะพ้ายเนี่ย อ้าวเดี๋ยวใหม่ขอเวลานิดหนึ่งอ้าว1 2 3เดี๋ยวจะเล่นมุกนะโอเคนะโอเคไหม เดี๋ยวเล่นมุกนะเอ้ยเดี๋ยวร้องเพลงต่อไปเนี่ยมีสะพ้ายด้วย รักตรงนี้แหละ ครับเดี๋ยวฟังเพลงนี้เลยดีกว่าครับ ความรักจากไป ต้องเสียน้ำตามานาน เพราะว่าเขาไม่เคยต้องการจะอยู่เคียงข้างเธอ เจ็บช้ำอย่างไร ฉันรู้ฉันเคยได้เจอ และครั้งนี้ที่มาพบเธอก็เพราะความเข้าใจ
จะไม่ขอสัญญา จากวันนี้แค่เธอเชื่อใจเท่านั้น
อาจไม่เหมือนอยู่กับเขา คนที่ทิ้งเธอเพียงลำพัง ที่ตรงนี้ จะมีฉันหากเธอต้องการ อาจไม่เหมือนอยู่กับเขา เธอฝันร้ายแค่เพียงเมื่อวาน แต่จากวันนี้ก็คงไม่เสียใจ บอกมือหน่อยแล้ว
จากเขา ลึกซึ้งฝังใจเธอมา มันคงของกาลเวลาไม่อาจจะลบไป
ความรักจากฉัน ไม่หวังได้แทนที่ใคร เพราะว่ารักต้องยอมเข้าใจ และพร้อมเดินด้วยกัน จะไม่ขอสัญญาถ้อยคำใดๆ
จากวันนี้แค แค่เธอเชื่อใจเท่านั้น
อยู่กับเขา คนที่ทิ้งเธอเพียงลำพัง ที่ตรงนี้ จะมีฉันหากเธอต้องการ อาจไม่เหมือนอยู่กับเขา เธอฝันร้ายแค่เพียงเมื่อวาน แต่จากวันนี้ก็คงไม่เสียใจ ไม่ทำให้เสียใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องเต้นด้วยครับ เมื่อกี้น้องการ์ตูนนะน้องการ์ตูนบอกว่าอยากได้น้องเต้นปุ๊บไม่เอาอะ
คืออะไรคะพี่ดิวค่ะ
เมื่อกี้ให้คุณพ่อน้องการ์ตูนห่อน้องการ์ตูนกลับบ้านให้แต่ของเต้นเนี่ยห่อคงไม่หมดเพราะถุงใหญ่เหลือเกินถุงคงใหญ่มากนะฮะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดินไปเองได้ค่ะ
ทำไม พูดใหม่มัน ไม่ง้อเลยเว้ย
ค่ะก็ยังไงรู้นี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยอ่ะ
ครับพี่ก็รู้สึกดีใจมากเมื่อกี้นะครับอยู่ข้างล่างเห็นน้องเต้นปุ๊บอยากร้องเพลงกับน้องเต้นมากเลยเอากระสอบคลุมแล้วตีหัวทุบขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ไม่น่ารู้สึกมึนๆ
นวดทุบให้นุ่มๆอยู่ข้างเวทีแล้วตื่นมาร้องได้เลยนะเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์มากครับ
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณค่ะพี่
<laughs> ขอบคุณครับน้องเต้นนะครับขอบคุณเหมือนน้องเต้นดังๆด้วยครับ
โอเคยินดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับโอ้ตึงตึงตึง โอ้ยแซวน้องน้องเล่น้องน้องน่ารักน้องน่ารักมากน้องน่ารักไหม น่ารักมากไหม น้องขอเสียงดังๆให้น้องหน่อย โอ้ยมีคนบอกว่าเอาของมาให้ราคา220,000พี่ครับขอฝากหน่อยครับ โอ้ฝากใครดีครับ ของผมนะครับพี่ครับ220,000ครับ ครับ โอ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวร้องเพลงต่อไปดีกว่านะ อันนี้200พอแล้วเนี่ย